สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาเกือบหกโมงแล้วเจ้าวันนี้มาขวายหน่อยหนึ่ง คุณแม่อันแกงจีนควายว่าเจ้าป้าไปกินสงสัยบึดปิกไปก็ถ้าจะต้มมามากิน ต้องปิ้นอาบน้ำเสร็จแล้วนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านเจ้า วันนี้โต๊ะข้างถนนเจ้า นี่เจ้าหลังต้นไม้นี่เป็นถนนถนนใหญ่ ถนนลักเลยเจ้า วันนี้เอาหลังเจ็ดซอกตาสองเซนลงเหมือนเดิมมาพอกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า เจ้า มีตัวเจ้าโอ้ย เหลือปลาสลากตัวเดียวเจ้าปลาขาวเจ้าป้าเขยาเขยา ลุดตกน้ำไปแล้วเจ้า ประมาณหมานเจ้าปลาสลาก เหลือปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า ปลาตัวน้อยเจ้ามีอยู่เจ้า รอดไปหมด โอ้ย มันมานเจ้าได้ลายตัวอยู่เจ้า โอ้ จำจะป้าพ่อเจ้า ปลาลอดตกหน้ามด ปลาขาวปลาสร้อยปลานิล ปลาซิวข้าวเจ้า โอ้ยตกน้ำไปหมดโอ้ยตกไปหมดปลาซิวข้าวตัวจะใหญ่จะใหญ่ ตีวางก็ยากเจ้า โอ้ โอ้ ปลานิลเจ้า โอ้ โอ้ มาได้ก็กองได้ได้ก็เขยาวแล้วจะป้าก็เสียนิสัย ชอบเขยาวเจ้า ตกน้ำไปหมด เหลือปลานิลสี่ตัวเจ้า โอ้ย ปลาขาโป๊กเจ้า และปลาตะเกียงซ้าย โอ้ย โอ้ยทีมกองละอุ่นวาย ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าขาว ป๋าขาวป๊อก ป๋าขาวป๊อก แล้วก็ป๋าในน้อยเจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า กับป๋าขาวป๊อก ขี้โคก่อนนะ <laughs> กว่าจะใส่ขี้โคได้เจ้า ท่าน สามตั๋วเจ้า ป๋าในน้อยหมดเลยเจ้า ขี้โคกะ อัน เป๋นปุ๊กเป๋นขวะ เหมาออกก็บ่ได้เจ้า ป๋ามันหันแล้วมันก็บ่ติดเจ้า ลัก โอ้ย โอ้ย กระโดดออกไปจ๋นได้เจ้า ป๋าสร้อยนกเขากับอัน ป๋าในน้อยเจ้า ตั๋วกระโดดเมื่อกี้ถ้าจะป๋าในน้อย กระโดดเก่งขนาดนะเจ้า ป๋าหน้านี่ นี่วะ ได้สามตั๋วเจ้า ป๋านิล ป๋าสะเด็ด โอ้ย ใค่เหนื่อยกับป๋าสะเด็ดเจ้า มันชอบขบจ๋ำ แล้วก็เอาออกยากยาก <coughs> โอ้ย ควันเจ้า หมอกควันนะ ปลาสร้อยมนเจ้า ปลาขาวปกเจ้า <laughs> ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า มีกระดงกระโดดของตอนนี้ ปลาขาวปอกหนึ่งเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาข้างลายมาหันมาหลายวันแล้วเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าในหมดเลยเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋านิลเจ้า ป๋าใหญ่มุ่งออกไปเลยเจ้า ปลาขาว ปลาขาวปกกับป๋าในน้อยเจ้า สามตั๋วเจ้า สี่ตั๋ว ปลาสร้อย ปลานิล ปลาแว่นเจ้า โอ้ สามตั๋วเลยสองตั๋วเจ้า แต่ปลากระสูบน้อยกับปลาในน้อยเจ้า ตั๋วเจ้าป้าก็ยาวตกไปเลย โอ้ โอ้ย หลอด เหลือปลาสร้อยข้างลายกับปลานิลเจ้า ปลาสะเด็ดเจ้า โอ้ย โอ้ย ได้สี่ตั๋วเจ้า ปลาใน ปลาตะเพียน ปลานิลเจ้า ปลาในสอง ปลาตะเพียนหนึ่ง แล้วก็ปลานิลหนึ่ง สองตั๋วเจ้า ปลาในน้อยกับปลาขาป๊อกเจ้า สี่ตั๋วเจ้า ปลานิล ปลาใน ปลาขาวเจ้า ปลาในน้อยนักขนาดเลยเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ปลานิล ปลาใน ปลาแว่น ปลาขาว <laughs> ปลาสารพัดสารเพเจ้า ปลาแว่นสองตั๋วเจ้า สามตั๋วเจ้า ปลาในน้อยสอง ปลาขาวป๊อกนึ่งเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า โอ้ย โอ้ย สามลายปุ้นละ ได้ปลาในกับอันปลาสร้อยมนเจ้า สามตั๋วเจ้า โอ้ย <laughs> เหลือสองเจ้า เหลือปลาซิวขาวกับปลานิลเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปสำหรับวันนี้ก่อน ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า เพราะว่าบ่ได้มาเมินแล้วตรงนี้ บรรยากาศอันหมอกเหมยเจ้า <laughs> บรรยากาศดีดีเจ้า ต๋อนแลงหมอกเหมยเต็มเลยเจ้า ควันพิษทั้งนั้นเลยเจ้า นี่เจ้า ตรงนี้เป๋นตี้เจ้าป้าตกจ๋ำเจ้า เดี๋ยวจะล่อนจ๋ำแล้วเจ้า โอเคเจ้า ค่ำละ เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า วันนี้ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า เปลี่ยนตี้ใหม่ เพราะว่าตี้เก่าบ่ได้มีป๋าเลย วันนี้ก็ได้เยอะอยู่เจ้า ได้ประมาณกิโลป๋ายเลยเจ้า วันนี้ถือว่าเยอะมาก นี่เจ้า ถือว่าเยอะอยู่ ได้ประมาณกิโลป๋าย อันถือว่าเยอะที่สุดอ่ะ รอบแรกว่าเยอะ รอบนี้เยอะกว่า ป๋าก็น่ากิ๋นอยู่เจ้า โอเคเจ้า <laughs> มาถึงบ้านละ ป่าก็งามๆอยู่เจ้า ป่านั้นในน้อยนักเสียดายเสียดายเจ้าถ้ามีบ่ออย่างนี้เอาเอาไปเลี้ยงเนี่ย นักขนาดเจ้า โอเคเจ้า แต่ว่าก็ไปเหมือนกันเล่นเจ้าไปเริ่มได้ป่าวันนี้ก็เออย้ายโมง ไปที่เก่าแล้วเจ้าเปลี่ยนขับรถเสาะพอโมงแล้วก็ปะโมงร้องคอยค่ะ ก็ถือว่าม่วนเนี่ยเจ้าโอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าติดติดตามรับชมช่องจ้าวป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา อย่าเพิ่งกายจ้าวป้านะเจ้า อย่าเบื่อจ้าวป้าเตือนนะเจ้า แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย